ครับผมสวัสดีครับ ผู้ก็ชื่อแบบแปลนะครับ ผมก็มาดูจิโกนอนน้ำลายยืดนะครับผมเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาที่อำเภอลานกระบือนะครับผมเนาะ ส่วนจิโกนั้นก็นอนน้ำลายยืดอยู่นะครับเนาะ
ว่าไปเรื่อย
เออเออไม่มีเอาโอเคโอเคเดี๋ยวอีกหน่อยก็กูคำรามนะครับผมเนาะ
ไม่มี จะไปดูโค้งข้างหน้าให้ว่ามีอะไรเปล่า
โอ้ตอนนี้เข้าชานดูโค้งข้างหน้าให้อยู่นะครับผมก็ เราก็นะ <laughs> แต่ละคนนะครับผม นะ ก็เนาะวันนี้ก็ ภารกิจวัดที่ห้าเราก็เสร็จไปแล้วเราจะไปวัดที่หกนะครับผมวัดเทวาพิทักษ์นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เขตอำเภอลานกระบือแล้วแต่ยังไม่ถึงวัดนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าวัดอยู่ที่ไหนนะครับผมแต่ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะครับหิวข้าวแล้ว นะครับ <laughs> นะก็นอนดูจิโกนอนต่อไปนะครับพวกเราก็ สายห้านะครับผมสายบุญสายห้านะครับผมมิตรพีบานะครับมานำกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็นอนนะครับผมนะตอนนี้ก็กำลังเข้าฌานนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบเข้าฌานเดี๋ยวจะไปดูโค้งข้างหน้าให้ว่างั้นว่าปลอดภัยหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะครับผมนะ นะครับผมก็ ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงวัดเทวาพิทักษ์แล้วนะครับผมนะ วัดเทวาพิทักษ์วัด ที่เราจะไปทอดกฐินวัดที่ หกนะครับผม ก็โอ้มีหน้ามันเหลืองอย่างนี้นี่เอง คือการที่เรามา ทำบุญสายเหนือนะครับรอบนี้มาทำที่ มาทำบุญที่สองวัดนะครับมีวัด เทวาพิทักษ์นะครับวัดต่อไปนะครับผมวัดที่แล้วมาก็วัดโคกสมอนะครับผมโคกสมอหรือแบบสมอ นะครับหรือบักสมอบ้านเฮาแหละนะครับผมตอนนี้ก็ดูจิโกนอนไปก่อนนะครับผมก็เราก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะ สิว่าอย่างวะ แต่ คืนนี้เรายังไม่รู้สถานการณ์นะครับว่าเราจะไปนอนไหนนะครับผมที่พักที่หลับที่นอนก็ยังไม่ได้ดูไว้นะครับผมเนาะก็นอนไหนก็ไม่รู้นะนะครับผม อ่า ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับคืนนี้ <laughs> ดูแลตัวเองนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ดูแลตัวเองนะครับผม เออแต่แถวนี้มีแบบ โรงงานเยอะนะ สังเกตดูนี่ลานกระบือนี่โรงงานเยอะนะ เห็นหลายโรงแล้วเนี่ยน่าจะมีนิคมอุตสาหกรรมนะแถวนี้ คาดว่านะเห็นโรงงานแบบข้างทางที่ตั้งแต่ขี่รถผ่านมานี่โอ้ถือว่าดีนะถือว่าเป็น อำเภออำเภอหนึ่งที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นที่แบบลูกหลานไม่ต้องไปไหนไกลนะครับผม หางานทำแถวนี้ได้นะครับ ไม่เหมือนกับอำเภอหนองแสงนะครับ อำเภอหนองแสงต้องเข้ากรุงเทพอย่างเดียวครับผม เนาะ อ่าโรงงานแถวบ้านก็บ่ค่อยมี แต่ที่นี่รู้สึกว่าโรงงานเยอะนะครับผม นะเป็นการพัฒนานะครับผมในตัวอำเภอนะครับเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ให้ลูกหลานได้อยู่บ้านนะครับผม นะ สำหรับหนองแสงก็ผู้เฒ่ามีลูกน้อยครับผม คนแก่มีลูกน้อยนี่ก็จะประมาณว่าแบบ เออพ่อแม่เด็กไปทำงานฝากลูกฝากหลานไว้กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย เออนะเหมือนกับจิโก้เลยครับ ไปทำงานญี่ปุ่น เออกลับมาทำงานที่ไทยนี่ก็ฝากลูกฝากหลานไว้กับ อ่าแม่อยู่โน่นนะครับผมเนาะเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยคนเขาเรียกว่าคนแก่ คนแก่ <laughs> เขาเรียกว่าคนแก่เลี้ยงมีลูกน้อยเออคนแก่มีลูกน้อยนะครับผม แต่ว่า นะช่วงเทศกาลช่วงงานอะไรอย่างเงี้ยก็ จะมองทางแล้วคิดถึงลูกแล้วนะครับผม คือสีแนมทาง หาลูกลา คนเนี่ย โอ้บรรยากาศดีนะครับผมเนาะนี่นี่นะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผมเนาะ ใกล้ถึงแล้วอีกไม่ถึง นะครับ อีกบ่ถึงสิบนาทีหรอกเออเอานะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมคือรถขายโอ่งนี่แหละนะครับผมคณะทัวร์สายบุญสายฮาของเรานะครับ มีแต่ผีบ้ามาทำกันนะครับ นะ โอ้ ตรงโน้นเป็นอุตสาหกรรมตรงนี้เป็นเกษตรกรรม เป็นการรวมผสมผสานที่แบบว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ ตรงนี้ปลูกอ้อยนะครับผม ก็ที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอุตสาหกรรม มาแถวนี้จะมีเริ่มมีป่าอ้อยป่ามันแล้วนะ เขาเรียกว่าผสมผสานอยู่ในอำเภอเดียวกันมีทั้งอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม นะ นี่ครับบรรยากาศโอ้สุดยอดนี่นี่นี่ถ้าขาซ้ายมือนี่ก็ให้นานะครับผม เอฟ ซี ซ้ายมือนี่ก็ให้นานะครับผมให้นาให้นา นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่วัดนะครับ วัดเทวาพิทักษ์นะครับผมเนาะตอนนี้ไม่รู้ว่าใกล้หรือยังนะ อืม ก็ตอนนี้ก็มากันหลายคันนะครับ มีรถลุงพลรถพี่นาทีรถ เอ่อ ใครวะ รถพี่ชัยบ่าวนุพี่อนุวัฒน์นะครับผมแล้วก็ชิดปากแปรนะครับ คนที่หล่อที่สุดใน อ่า นี่แหละครับ คนที่หล่อในที่สุดในสายธรรมนะครับ <laughs> อ่ะดูจิโกนอนต่อนะครับ ก็ เอาเอา อ่ะมาแวะดูเถอะเดี๋ยวนี้นะมันสิฮอดจักเทื่อติเดี๋ยวนี้ โอ้ยอุตส่าห์บิวก่อน <laughs> กาวาสิลงก่อนข้าเจ้าหนนะ แวะอีกแหละ โอ้ยกะสิ ปั๊มมันงามบ่เหรอ
เนาะ
โอ้โทษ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 
จะถึงแล้วไม่ใช่เหรอ แวะอะไรอีก
เออเนี่ยแวะปั๊มอีกแล้วเนี่ย
ใครเข้าแต่แวะก็ดีมันจะได้หลับยาวขึ้นอีกหน่อย
จิโก โอ้โห ตาย อะไรเนี่ย ใครเข้าห้องน้ำอีกอะแวะอีกแหละ แวะอีกแหละ แวะอีกแหละ อ้าวเราแวะแล้วก็ไม่มีใครเติมน้ำมันสักคนนั่นน่ะ แล้วมันก็โบกมือย่อยๆอยู่ <laughs> ใครเข้าห้องน้ำ โอ้โหมาจอดตรงนี้มันก็ อืม
จอดล่มๆลองจอด
เราออกข้างนอกเลย จอดพาจิโกไปตากแดดดีกว่านะครับ
โอ้ย
ไม่ได้ละครับผมนะ <laughs> จิโกตากแดด
โอ้แดดโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ ลมมีไม่จอด โอ้ ลมลมตรงหน้าอยู่
อืมเอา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 โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ย ที่มันยากเลย อีกกิโลเดียวเนี่ยทำไมอ่ะ ทำอะไรกันวะเนี่ย
มีคนไม่ไหวแหละ
ไปแล้ว นะครับผม น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับผมเลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
โอ้ไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับผมไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม
โอเคครับผมใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ใกล้จะถึงแล้วก็ตื่นจ้า
อื้อหือ
หลับมาตลอดทางเลยนะฮะ ไม่ได้หลับนะเขาเรียกว่าเออ
แก้ว คือเข้าชานเข้าชาน
เข้าฌานมาดูข้างหน้าว่าเอ้ยปลอดภัยหรือเปล่านะผม
เออมาดูเส้นทาง แล้วนี่นี่ไม่ดูว่ามันมีคลองเหรอแล้วว่าเขาเขากำลังขุดลอกคลองไม่ดูเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
เข้าชานมาเนี่ยฮะ
ดูอยู่แต่มันปลอดภัยไงก็เลยเออ
อ๋อ
ไม่ได้บอกอะไร โอ้ อืม
ไอเห็นธงแล้ว เห็นธงแล้วนี่นี่นี่คือเป็นสัญลักษณ์แบบว่ามีงาน
อีกหนึ่งกิโล
งานบุญงานกฐินงานพระป่านะครับผมจะมีธงชาติมีธงธรรมจักรนะครับธงชาติแล้วก็สีเหลืองก็เรียกว่าธงธรรมจักรนะครับผมก็จะมีธง
อืม
<coughs> อันนี้ก็เป็นบ้านป้าไทยบ้านนะครับโอ้เขาจะเอาสีเทศหน้าอีกแล้วเขาแสดงว่าเขาทำโอ้ลืมดูหลุม
ทำต่ออยู่
เขาทำนาปังนะเนี่ย
อืม
ข้าวกำลังเขียวๆก็มีกำลังไถพรวน ตีดินก็มีนะครับผมเนี่ย
เขาทำนาปังเราทำคลิปไม่เห็นปังเลย
เออเราทำคลิปทำไมไม่เห็นปังวะเขาทำนาทำไมปัง <laughs> นี่ครับผมก็
บรรยากาศด้านข้างนะโอ้ย
เอ้ย
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
วัดใหญ่นะเนี่ย ถือว่าเป็นวัดใหญ่เลยนะเนี่ยตอนนี้ครับผม เอฟ ซี ถึงแล้วนะครับผมเนาะ เนี่ยวัดเทวาพิทักษ์โอ้มียักษ์
โอ้
สองตนอยู่หน้าวัดเลย
ไดโนเสาร์ด้วยเออไม่ใช่ ยักษ์ไดโนเสาร์
<laughs> เสาสนะ
ไดโนเสาร์นี่นี่นี่ของเล่นของเรา
เรามาถึง อ้าปะ
มาแล้วโอ้ยปลาโป่งยิงปืน
โอ
เดี๋ย้วโดนอีก
ระบายสีระบายสี <laughs>
ระบายสีอู้ อู้ของชอบ นี่เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอ้ปลาโป่งอีกแล้วเหรอ
โอ้ ย
อืม
ปลาโป่งนะฮะวันนี้เราจะพาพี่ๆมาปาโป่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ
โอ้
โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ที่คณะลุงพลป้าแตนประกาศแล้ว
นะก็ขอกราบสวัสดีนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน
นี่
นะครับที่ได้เริ่มการเดินทางมาตอนนี้ รถของคณะสายบุญนะครับก็ได้เดินทาง
โอ้โหดูเวที
มาถึงหน้าศาลานะครับเป็นที่เรียบร้อย
โอ้เวทีใหญ่ว่ะ
นะครับเนาะขอยังไงก็เจ้าหน้าที่ครับขอกราบสวัสดีนะครับกับ
โอ้โห ดีอีกแล้วเหรอวันนี้
โอ้มาถึงวัดประกาศเลยนะฮะ
ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันเดินทางมากับลุงพลตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่รถยังไม่จอดเลยนะฮะ
พูดไปจอดทั้งผลรถ
นะ ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้
โอ้ยไกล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 
ก็ได้เดินทางมาถึงวัดเทวาพิทักษ์ของเรา นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอฝากเจ้าหน้าที่ดูเรื่องจอดรถ ดูเรื่องจอดรถนะให้กับเจ้าหน้าที่ของเขานะครับเนาะเพราะว่า ตื่นเต้น <laughs> นะว่า
ชาวบ้านตื่นเต้นนะครับผม
ว่าแต่คนที่มาต้อนรับตื่นเต้นเลยเนาะ โฆษกเองก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าติดตามลุงพลมาพอสมควรนะครับเนาะก็เป็น
เออ
เอฟ ซี คนหนึ่งนะ ก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อยนะ
ไวนะฮะไว ไวไว
แล้วก็
ครบแล้ว
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่
ครบครบแล้ว
ครบแล้วลงเลย
เดินทางมาถึงแล้ว
ครบแล้วเดี๋ยวลงคลิปก่อนนะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญขึ้นมาพักผ่อนนะครับบนศาลา
โอเคนะโอ้มาถึงเขา
ของวัดเทวาพิทักษ์ของเรานะครับ
เก๋นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ